บาปกรรมบางอย่างที่เราทำเพียงครั้งเดียวแก้กันไปทั้งชาติก็ยังไม่หมดสิ้นยังติดตามไปในภพหน้าอีกน่ากลัวจริงๆบุญกรรมหรืออกุศลกรรมก็เหมือนกัน บางอย่างเราทำเพียงครั้งเดียวแต่ให้ผลไปตลอดชีวิต และยังส่งผลไปถึงภพหน้าด้วย ด้วยเหตุนี้ ขอให้ลูกมีฉันทะในกุศลกรรมอยู่เสมอซึ่งเป็นสิ่งหาได้ยากอย่างหนึ่งในชีวิตคน เพราะคนเราส่วนมากมักพอใจที่จะแสวงหาลาภยศและความเพลิดเพลินต่างๆอันเป็นกามฉันทะ ยิ่งกว่าธรรมฉันทะหรือกุศลฉันทะ โทสะ ทำให้เป็นคนมีผิวพรรณเศร้าหมองหน้าตาเศร้าหมองไม่ผ่องแผ้วไม่สดชื่น เมื่อมีโทสะแล้ว หน้าตาที่เคยสวยก็กลายเป็นเศร้าหมอง เสียงที่เคยนุ่มนวลก็กลับกลายเป็นกระด้างน่ากลัวเราต้องการอย่างนั้นหรือ เราต้องการให้ผู้ไม่หวังดีต่อเราดีใจสมปรารถนาหรือ ขณะเดียวกัน ทำให้ผู้หวังดีต่อเราผิดหวังในตัวเราเป็นอย่างมาก ผู้ไม่หวังดีต่อเราย่อมปรารถนาสิ่งต่อไปนี้ต่อเราคือ หนึ่ง ขอให้มีผิวพรรณเศร้าหมองอย่าให้มีผิวพรรณดี สอง ขอให้อยู่เป็นทุกข์อย่าให้อยู่เป็นสุขเลย สาม ขออย่าให้มีความเจริญรุ่งเรืองเลยขอให้มีแต่ความเสื่อม สี่ ขออย่าให้มีโภคทรัพย์เลย ห้าขออย่ามียศเลย หกขออย่ามีเพื่อนเลย เจ็ดเมื่อสิ้นชีพแล้วขอให้ไปสู่ทุคติอย่าได้ไปดี พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความปรารถนาของผู้เป็นศัตรูผู้ไม่หวังดีเหล่านี้ อันผู้มักโกรธได้ทำแล้วแก่ตนเอง เท่ากับทำตนให้เป็นศัตรูของตน เป็นศัตรูที่เกิดขึ้นภายในตนแล้วทำลายตนเอง ลูกรัก คนมักโกรธทำให้เป็นคนคบยากไม่มีใครปรารถนาเข้าใกล้ เข้าใกล้แล้วร้อนไม่เย็น อะไรนิดอะไรหน่อยก็โกรธฉุนเฉียวเกรี้ยวกราด มีจิตเหมือนแผล กระทบนิดหนึ่งก็เจ็บอักเสบไม่เหมือนเนื้อธรรมดา เข้าใกล้คนมักโกรธจึงต้องระวังตัวมากเป็นพิเศษเหมือนระวังเนื้อส่วนที่เป็นแผล ไม่จำเป็นก็ไม่มีใครอยากเข้าใกล้จึงทำให้ขาดมิตร ลูกรัก ถ้าเรานึกจะโกรธจะเกลียดใครถ้าเคยทำความดีเคยเกื้อกูลกันมาก็ขอให้ระลึกถึงความดีของเขาให้มากเพื่อดับความโกรธของเราเสีย อย่างที่พระสารีบุตรเคยโอวาทภิกษุทั้งหลายว่า ให้ถือเอาส่วนดีของเขาไว้ ทิ้งส่วนที่ไม่ดีไป เหมือนไปพบผ้าเข้าผืนหนึ่งดึงขึ้นมาดูแล้วตัดส่วนไม่ดีออก ถือเอาส่วนที่ดีไปทำประโยชน์ตามต้องการ ขอให้ลูกคิดอยู่เสมอว่าคนเรานั้นดีไม่ทั่วชั่วไม่หมด กล่าวคือ คนที่ได้รับยกย่องว่าดีแล้วนั้นอาจมีส่วนชั่วอยู่บ้างเมื่อเขายังมีกิเลสอยู่ ส่วนคนที่ใครๆตำหนิว่าชั่วนั้นก็น่าจะมีความดีหรือส่วนดีอยู่บ้าง ความคิดอย่างนี้ทำให้เราไม่ยกย่องคนเกินไปและไม่ดูหมิ่นทับถมคนบางคนเกินไป ขอให้เรามีจิตเมตตาต่อเขาทั้งสองพวก ในฐานะเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายกับเรา คนเราทุกคนย่อมรักตน ความโกรธโทสะเป็นศัตรูเป็นอันตรายแก่ตน ทำไมเราจึงหล่อเลี้ยงสิ่งที่เป็นอันตรายแก่ตนไว้เล่า ขอให้สั่งสอนตัวเองเนืองๆ การสอนตัวเองได้ดีกว่าคนอื่นสอนเพราะเราอยู่กับตัวเราเองและเห็นพฤติกรรมของเราเองอยู่ตลอดเวลา คนอื่นใครเล่าจะเฝ้าดูแลสั่งสอนเราอยู่ตลอดเวลา ลูกลองอ่านข้อความต่อไปนี้ซึ่งพ่อได้ดึงมาจากหนังสือจริยาบทเล่มหนึ่ง ลูกจะเข้าใจอะไรดีขึ้นอีกเล็กน้อย สระนั้นมีบัวบานสะพรั่ง กลิ่นหอมแห่งเกสรโชยชื่นตามสายลมกระทบฆานประสาทของมุนีหนุ่ม ก่อให้เกิดความสุขความเบิกบาน กลิ่นหอมของดอกไม้เป็นกลิ่นหอมตามธรรมชาติหอมเย็นชื่นใจ แสงแดดอ่อนในยามเช้าส่องสาดลงสู่บริเวณสระนั้นเสมือนลูบไล้อย่างปราณีทำให้สว่างสดใส หมู่ภมรร่อนบินหาเกสร เมื่อพบแล้วก็เข้าดูดน้ำหวานแล้วบินไปมิให้ดอกและเกสรชอกช้ำ เสมือนมุนีผู้มีวัตรดีเข้าสู่สกุล ไม่กระทบศรัทธาและโภคะของสกุล อำนวยแต่สุขสวัสดีให้สกุลฉะนั้น นักพรตหนุ่มก้าวลงสู่สระที่มีบัวบานนั้นมีจิตอภิรมย์ต่อกลิ่นหอม จึงจงใจยืนใต้ลมสูดกลิ่นดอกบัวสดชื่นระเริงใจ อาช่างหอมเย็นสดชื่นอะไรเช่นนี้เขาอุทานเบาๆเทพธิดาผู้สถิตอยู่ณต้นไม้ริมสระบัว ได้เฝ้าสังเกตพฤติการของนักพรตนั้นอยู่ เห็นดังนั้นจึงเอ่ยทักขึ้นว่า ท่านยังไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ใดสูดกลิ่นดอกบัวเช่นนี้ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งแห่งการขโมย ดูก่อนท่านผู้นิรทุกข์ ท่านเป็นผู้ขโมยกลิ่นดอกบัว นักพรตหนุ่มกล่าวขึ้นว่าเราไม่ได้เอาไปเราไม่ได้บริโภค เราเพียงแต่ยืนดมดอกบัวอยู่ในระยะห่างๆ เมื่อเป็นดังนี้เหตุไรท่านจึงว่าเราขโมยกลิ่นดอกบัวเล่า ดูก่อนเทพธิดา ถ้าท่านประกอบอาหารและกลิ่นอาหารนั้นโชยมากระทบฆานประสาทของข้าพเจ้าข้าพเจ้าพอใจในกลิ่นนั้น ท่านยังจะเล็งเห็นว่าข้าพเจ้าขโมยกลิ่นอาหารของท่านหรือ ขณะนั้นชายคนหนึ่งลงสู่สระถอนเหง้าบัวเด็ดดอกบัวในสระนั้นตามใจชอบแล้วหลีกไป มุนีหนุ่มเห็นดังนั้นจึงกล่าวกับเทพธิดาว่า มีคนมาเด็ดดอกบัวถอนเหง้าบัวไป เหตุไรท่านจึงไม่ว่ากล่าวเขาทำการหยาบช้าถึงปานนั้นท่านไม่ว่าแต่มาจงใจว่าข้าพเจ้าผู้เพียงแต่ยืนดมอยู่ห่างๆ ท่านคิดว่าท่านมีความยุติธรรมดีแล้วหรือ ข้าแต่นักพรตเทพธิดากล่าว บุรุษผู้นั้นสกปรกหยาบช้าเปรอะเปื้อนด้วยบาปอยู่โดยปกติแล้ว เหมือนผ้านุ่งของแม่นมที่เปรอะเปื้อนด้วยน้ำลายน้ำมูกมูดคูดของเด็ก ฉะนั้น การที่เขาจะทำเช่นนี้จึงไม่ใช่ของแปลก อันหนึ่งเล่า หากข้าพเจ้าเห็นบุรุษผู้อยู่ในเพศคฤหัสถ์อยู่ร่วมด้วยสตรี ข้าพเจ้าก็จะเห็นเป็นเรื่องธรรมดา ส่วนท่านสิเป็นนักพรต หากทำเช่นนั้นก็จะก่อความพิศวงให้แก่ข้าพเจ้าเป็นอย่างยิ่ง ข้าแต่ท่านผู้บำเพ็ญตบะ นั่นกล่าวในส่วนใหญ่อันเป็นโทษร้ายแรงสำหรับผู้บำเพ็ญพรต ในส่วนย่อยก็เหมือนกัน ข้าพเจ้าเห็นว่าการตั้งใจสูดดมของหอมไม่สมควรแก่ท่านผู้เป็นสมณะมีศีลเป็นที่รัก บุรุษผู้ปราศจากโทษเช่นท่านแสวงหาความสะอาดอยู่เป็นนิจ ย่อมเห็นบาปเท่าขนทราย ปรากฏเหมือนมหาเมฆหรือเหมือนภูเขา ด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงกล่าวเตือนท่านเพื่อมิให้บาปแม้เพียงเล็กน้อยเปรอะเปื้อนท่านผู้บริสุทธิ์อยู่แล้ว ขณะนั้นมุนีหนุ่มรู้สึกภาคภูมิใจและสลดใจพร้อมกัน ภาคภูมิใจที่เทพธิดาได้เห็นว่าตนเป็นผู้บริสุทธิ์ และสังเวชสลดใจที่ตนผู้เช่นนั้นยังพอใจในการสูดดมกลิ่นหอมจากดอกไม้ อันไม่ควรแก่ผู้ปฏิญาณตนว่าเป็นสมณะ เขากล่าวว่า เทพธิดา ท่านรู้จักข้าพเจ้าดีท่านรู้ดีถึงความเป็นอยู่ของข้าพเจ้า ท่านมีเมตตาตั้งใจอนุเคราะห์ข้าพเจ้า เมื่อใดท่านเห็นโทษแม้เพียงเล็กน้อยขอจงเตือนข้าพเจ้าอีก ข้าแต่ท่านผู้บำเพ็ญตบะเทพธิดาตอบ ข้าพเจ้าไม่ได้อาศัยท่านเลี้ยงชีพ ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นลูกจ้างของท่านจะได้เที่ยวคอยรักษาท่านอยู่ตลอดเวลา ตัวท่านนั่นแหละพึงรู้ด้วยตนเองว่าอะไรควรอะไรไม่ควรแก่ท่าน กรรมใดเป็นเหตุแห่งสุคติ กรรมใดเป็นเหตุแห่งทุคติ ตามเรื่องพระกับเทพธิดานี้ ลูกจะเห็นได้ว่า เมื่อพระขอให้เทพธิดาคอยตักเตือน เมื่อเห็นโทษของท่านแม้เพียงเล็กน้อย แต่เทพธิดากลับตอบว่า ให้นักพรตคอยเตือนตนเองจะเหมาะกว่าสะดวกกว่า